ปีเป็นหน้าที่ของเทพ อีก 1,250 ปีเป็นหน้าที่ของพวกเปรตพวกผี นะกินนอนกินนารี พวกคนท่านพวกนุ่น 1,250 ปี รวมเวลาเลียวทั้งหมด 5,000 ปี นะ ที่พระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้ามีมากมายกายกองอันนี้เขาเรียกว่าปุ้นซื้อเศษแก้วเมาที่ฟูนะแปลว่าเจ้าชายชิตตะองค์พระโคดมองค์นี้นะภาษาจีนนะนี่อากงไม่ค่อยพูดก็ใช้เวลาพอเปล่า นะลูกหลานไม่เคยรู้กว้าง ก็แปลว่าพระพุทธเจ้าได้เปล่งวาจาสิทธิ์เอาไว้นะบอกว่าในศาสนาของพระองค์นะ พระองค์ได้ประกาศศาสนาไว้สิ้นแล้วทั้งหมด 5,000 ปี นี่ถ้าลือความประเทศหรือว่าเคยได้ยินนะคนเฒ่ามีแก่เด็กๆบางทีไม่ค่อยได้ยิน เห็นมาแต่เขาบอกว่าเวลาเท่านั้นล่วงมาแล้วเวลาเท่านี้ล่วงมาแล้วในการสมัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้เจียเห็นว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ทั้งหมด 2,566 ปีแล้ว ก็นับตั้งแต่ปีพ.ศ.ที่หนึ่งเมื่อก่อนไม่มีพ.ศ.นะ วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ครบรอบ1 ปีเลยตั้งพ.ศ.พ.ศ.แปลว่าพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องบ่งชี้วันเวลาของศาสนาพุทธ นะว่ากี่ปีแล้วที่ศาสนานี้เนี่ย แปลว่าพระพุทธเจ้านั้นเสด็จดับขันธ์ 2,566 ปีแล้ว ตามพุทธฎีกาเมื่อเตียกงพูดแต่เดียว 2,500 ปีแรกได้กับพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดยาวาก็คือ พวกนักพรตบรรพชิตถ้ามาดูตรงไหน ก็ดูกันอายทางปู่ย่าตาทวดพ่อแม่ตายายรุ่นเฒ่ารุ่นแก่ก็พวกลือเหล่าข้านต่อๆกันมาพระองค์นั่นดีพระองค์นี้ดีล่วงโผนั่นดีล่วงโผนั่นเก่ง นะ ทุกวันนี้มีไม่มีแต่ห้าอยากเมื่อก่อนห้าหาย ทุกวันนี้เลยคงเปรียบเทียบว่า100 องค์นี่ พระดีๆนี่ มีสัก20เลว80เมื่อก่อนนี่ เลว20ดี80ต่างกัน เนี่ยลือสังเกตดูมีลูกมีเมียกินเหล้าเมายาถ้ามาสาเหตุอะไร ตอบได้ไล่เหตุไล่ประการ แต่ว่าถ้าจุดใหญ่ๆในการสอนก็คงเลยนะ อากงจะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องพุทธฎีกาแปลว่าคำวาจาสิทธิ์เนี่ย พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้หลั่นไว้ว่า 2,500 ปีแรกให้กับพระสงฆ์เจ้า หลังจากนั้นต่อมาให้กับเทพเทวดาสาวกจนิติเศร้า พอหลังจากนั้นก็แปลว่าพ.ศ. 2501นะที่จริงไม่ใช่นานที่นั้น ก้าวสู่ยุคเทพโดยสมบูรณ์แบบ66 ปี การประทับทรงมีมานมนานหลายร้อยปีแต่เมื่อก่อนลืมไม่สังเกตตัว นะถ้าพวกลือตอนเด็กๆมันคิดเนี่ยอายุไล่วันแล้วอายุเท่าใดได้คิด50ได้แล้วนะเลือ
60
ก็เป็นว่าตอนลือเอาว่า10โปให้ ลดให้ <laughs> ตอนที่ว่าลืออายุ 6-7 ปีนี่จำความได้แล้ว ตอนนั้นตำนักน้อยซ่านเจ้าน้อยการประทับทรงน้อยร่างทรงน้อยใช่ไหม เพราะสาเหตุอะไร เพราะสาเหตุยังไม่เข้าสู่ยุคเทพโดยสมบูรณ์แบบ ตามพุทธฎีกาตามคำวาจาสิทธิ์ของพระพุทธเจ้าเรียกคงบอกว่าการประทับทรงเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวอยู่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านศาสนาดูตรงไหน นะภาพบางภาพมันก็มีไอ้น้ำบ่งบอก หรือจะเห็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จลงมาบนโลกมนุษย์เรียกว่าสิทธัตถะน้อยตอนนั้นยังไม่ตรัสรู้ที่ จะเห็นพระพุทธเจ้าเดินบนดอกบัวเจ็ดดอกเจ็ดอย่างก็เมตตายเข้าใจเดียว จะมีรูปของพวกอินพวกพรหม นะพวกเล่านางกวาบริวารนางกวาปรงโปรยดอกไม้ ให้พรเพราะว่าพวกเทพพวกเทวดารู้ว่าบุคคลผู้นี้วันข้างหน้า นะ จะเสด็จเป็นพระพุทธเจ้า ถ้าว่าปันพื้นเทพมีอยู่ก่อนแต่ว่า ต้องมานับถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ ก็ต้องตอบว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ ที่ว่าล่วงรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างของพระองค์ด้วยตัวพระองค์เองเรียกว่าตรัสรู้ด้วยตัวของพระองค์เองธรรมที่พระองค์ได้ทำแรกเลยนะบนโลกมนุษย์นะวันที่ประกาศขึ้นมาได้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเขาเรียกว่าอริยสัจสี่แต่ภาษาลือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ได้ทำนั้นเลยมานะ มาบนโลกมนุษย์นั่นทำเรกนะก็เรียกว่าต้มทำเรก ทุกข์คืออะไร เมื่อก่อนนี้มนุษย์ก็เกิดทุกข์กันมาตั้งแต่นู้น นะแต่ไม่เข้าใจว่าทุกข์มาเป็นคือแก้ทุกข์แบบไหน ก็เป็นเพราะว่าเอาเป็นว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มาแก้ไขตรงนี้ปัญหาตรงนี้ เรื่องทุกข์เนี่ยคงพูดเป็นประจำ ทุกข์ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามกลไกกิเลสตามความอยากของเราเรียกว่าทุกข์ ปนั้นไม่ตัวเล็ก ไม่เป็นตามใจของเราเรียกว่าทุกข์ ลึกสังเกตดูว่าถ้าลือทุกข์เรื่องนั้นไม่สบายใจอย่างนี้แปลว่าทุกข์นะถ้าไม่สบายใจ ก็ทุกข์ <coughs> ตอนต่อของทุกข์จริงๆก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามกลไกกิเลสความอยากของเราอันนี้พูดเป็นภาษาธรรมนิด ยีนั้นในความหมายคำว่าเทพเกียร์คงบอกว่าเทพแปลว่าลมผู้ที่มีธาตุลมเพียงธาตุเดียวนะ นี่ถ้าไม่มีธาตุลมเพียงธาตุเดียวมีธาตุทั้งสี่ไม่ต้องอาศัยด่างก็พวกลือก็ได้ออกมาเดินตรงตรงตรงเหมือนมนุษย์เหมือนกันเทพเพราะมีก็เรียกว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจหั่งยืดที่เซ่เสียงอีนะภาษาจีนแปลว่าหูตาจมูกลิ้นกายใจมีพร้อม ออกมาเดินเหมือนพวกลือก็ได้แต่มันไม่ได้ เพราะในความหมายคำว่าเทพแปลว่าลม ก็คือสิ่งที่ว่างเปล่า มีเพียงธาตุเดียวเรียกว่าธาตุลมธาตุดินไม่มีธาตุน้ำไม่มีธาตุไฟไม่มีประกอบกันไม่ได้ เมื่อประกอบขันธ์ไม่ได้ก็ต้องอาศัยร่างกายของมนุษย์ถ้ามาเป็นเพื่อต้องเอาร่างกายของมนุษย์เห็ดหมูเห็ดเป็ดไก่ช้างม้าวัวควาย สัตว์ประเภทนู้นก็เรียกว่ารวมเรียกว่าสัตว์โลกก็คือมนุษย์เข้าไปด้วยนะ ก็มนุษย์ก็เป็นสัตว์จำพวกนึงเหมือนกันถ้าจริงๆแต่ที่ก็แบ่งแยกก็ถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากกว่าสัตว์จำพวกอื่น เลยยกว่ามนุษย์นั้นสามารถสร้างบุญสร้างบารมีได้มากกว่าสัตว์จำพวกอื่นก็เลยเรียกว่ามนุษย์แปลว่าประเสริฐภาษาลือแปลไปอีกที่นะว่ามนุษย์แปลว่าประเสริฐไม่ใช่แปลว่าคนนะ ที่นั่นพวกนู้นเลยเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานที่นั่นนะ อันนู้นเรียกว่าเดรัจฉานพวกลือโลกมนุษย์ในภพเดียวภูมิเดียวกันนะ มนุษย์โลกแบ่งออกมาเป็นสองภูมิเรียกว่ามนุษย์ภูมิกับเดรัจฉานภูมิ ออกมาเป็นสองส่วนนะ คืออยู่รวมกันสัตว์กับมนุษย์จริงๆก็คือเราก็สัตว์เหมือนกัน อย่าเราไม่เข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ไอ้พวกนู้นเป็นสัตว์เราก็สัตว์นะ ถ้าที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่าโปรดสัตว์โลกโปรดสัตว์โลกในที่นี้โปรดหมดเลยหมูเห็ดเป็ดไก่ช้างม้าวัวควาย แล้วก็พร้อมด้วยมนุษย์เหมือนเรา นั่นคำว่าสัตว์คือใจตัวรวม เทพไม่มีตัวตนต้องอาศัยร่างกายของมนุษย์ ที่นั่น ก็อาศัยก็แปลว่าปล่อย ปล่อยหูปล่อยตาปล่อยแก้งปล่อยข้า อากงก็ตั้งคำถามว่าสมมติว่าอากงร่างทรงบายคือนี้พูดได้ไหม สมมติว่าร่างบายพูดได้ไหมพูดไม่ได้ ไม่มีร่างน้อยมาหนังเบ้อเบ้อเบ้อว้าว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 ลูกหลานรู้ ไม่เข้าใจ ก็แปลเนี่ยที่อากงบอกว่าต้องมาใส่ในกายในขันของร่างทรง แต่นี่ส่วนมากการประทับทรงที่อากงดูไม่ค่อยเป็นไปโดยธรรมชาติ ลูกล่ามนะลูกล่ามมาซื้อมาเติมมาแต่ง ไม่เป็นไปโดยธรรมชาติถ้าโดยธรรมชาตินี่เรื่องเจือกง นะการประทับทรงเตียกงบอกว่าพยายามให้เป็นไปโดยธรรมชาติให้มากที่สุด ให้เกิดจากความรู้สึกให้เป็นไปโดยธรรมชาติอย่าเอามาเติมแต่งให้มันมาก เติมแต่งมากไม่ใช่เทพไอ้นั่นคือเราจิตของร่างไม่ใช่จิตของเทพ ถ้าเป็นจิตของเทพนี่มันไปโดยธรรมชาติ แต่บางทีเราก็ไปคว้างก็มี ไปโกนก็มีนะร่างทรง พยายามให้เกิดจากความรู้สึกว่าอาจารย์นี่ทำนั้นก็เราทำอาจารย์นี่เดินเราเดิน นะไม่ใช่พออาจารย์นี่เดินเราห้ามอาจารย์เดินเดิน เพราะว่าเขาอีพูดอย่าพูดอย่าพูดอย่า มันมีช่องจิตช่องใจอะไรซึ่งลือบอกว่าปลือว่าลือจำอะไรไม่ได้ บอกลือเป็นร่างทรงว่ารู้นะว่าลือก็กับอาจารย์บางทีโตเที่ยงกันอยู่ในโน้นนั่น อาจารย์ไว้พูดถึงร่างว่าอย่าพูดอย่าพูดเดียวพูดเดียว ปากฮุบทันทีประวายน้นเจ้าของบ้านไอเรามันคนอาจร้อยพูดไม่ได้ที่นั่นเจ้าของบ้านปิดประตูเสียแล้วปิดรูปากเสียแล้ว เห็นไหมอันนี้พูดเรื่องข้อการประทับทรงไว้ฟังแบบง่ายๆ เติมแต่งมาเกินไปปันนั้นปันนี้ต้องแบบโน้นแบบนี้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เรื่องเทพไปนั้นเรื่องของมนุษย์ นะมาปรุงแต่งพันโน้นพันนี้ ถึงเลยผมบอกในเทพเทวดามาทำอะไรภารกิจเทพมีสองเรื่องเท่านั้นจำไว้เลย มาชี้แนะแนวทางให้ลูกหลานเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทิศทางที่ถูกต้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงเสร็จแล้วนะ เพียงแต่มาตอกย้ำ หน้าที่ของเทพเทวดาเพราะเป็นสาวกตนนั้น นี่เห็นไหมที่ว่าถ้ามาดูตรงนั้นเกิดสำนักมากมายเกิดศาลเจ้าเกิดการประทับทรงขึ้นเลย มากขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยถ้าตอนคิดมาอายุ7 ปีคงจะไม่มากกว่านี้ใช่ไหมที่ไปทักศาลเจ้าร่างใช่แล้วไม่มีร่างรุ่งอย่างสร้างคนเอาไปสีแล้วตายใช่แล้วตายใช่แล้ว เมื่อก่อนพูดเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ลื่นว่าแวงตัวไปทางไหนก็สำนักศาลเจ้าสำนักศาลเจ้า ทุกวันนี้ศาลเจ้าที่ไปหมดจนกระทั่งว่าดูว่าเรื่องของการประทับทรงเป็นเรื่องปกติ เพราะมันมากเกินไป ในด้านการประทับทรงไม่ค่อยรู้ตัวตัวเองว่าที่มาที่ไปเรื่องของการประทับทรงที่แท้จริง เลยเข้าใจผิดปรุงแต่งแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นกันเอาประทับทรงได้9 ปี 10 ปี สู้ได้แล้ว ไม่มีแล้ว น้อยนะที่ว่าประทับทรงยังยืนจะเป็น40 ปี 30 ปีนี่ไม่ค่อยเจอ เพราะไม่รู้ประทับทรงว่าทำไร เลือแต่หมดกับแม่งนะลูกหลานไม่ได้ปล่อย อิทธิฤทธิ์ แต่จริงเรื่องเทพลือเจือกง ลือจะได้ยินคำนี้นะสายบู สายบุญใช่ไหม <laughs> ไม่มีหรือเจือกง พวกบุญก็บูได้เลยแต่เขาบุญ <laughs> แต่ต้องถามด้วยว่ากลับมาปฏิบัติไหม ถ้าไม่กลับมาปฏิบัติก็ไม่ใจได้อะไรอีกเหมือนกัน อยากเข้าใจว่าอยู่ฉันไปวัดเนี่ยก็เกิดบุญกันนะ ไม่ใช่เกิดเสมอไป ไม่ใช่เกิดทุกคน ยกเว้นผู้ที่นำมาปฏิบัติซึ่งจะได้ไม่หมดก็อย่างดีแปลว่าเรากำลังหันหน้าไปสู้ในสายทางธรรมอาจจะศีลไม่ครบก็ได้คำว่าศีลมีมากมายกายกองนะตั้งแต่ศีล311ศีล3 227ศีล10ศีล8นะศีลอุโบสถลงกระจังนะต้องศีล5ตรงนี้คงย้ำประจำว่าศีล5เลยสำคัญกว่าเพื่อน ในเรื่องหนังทองดูให้ถึง311ให้ถึง227ศีลสงฆ์มันจะมันสำคัญอะไรมันสำคัญอยู่ที่ศีล5ข้อแต่นั้นเอง ทำไมปนันหลวงพ่อให้ศีล
พูดไม่หยุดกันเนาะ
227ไม่ดีกว่า นี่ก็ให้ศีล5เพราะศีล5ข้อแรกเนี่ย
แทนที่ว่ากงว่าให้ธรรมะขึ้นมาฟังไม่ฟังนั่งพูดไร้สาระ
สามารถทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ศีล 6 7 8 9จนกระทั่งซึ่ง227ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ข้อที่6บอกว่าไม่กินข้าวล่วงเวลา นี่ลือไปกินข้าวตอนเย็นว่าถ้าว่าเคยเดือดร้อน ไม่เคยเดือดร้อนใช่ไหม ลือไปนั่งคิดดูนั่นเจียวตั้งแต่ข้อที่6ไปเลยนะ เคยเดือดร้อนมั้ยผัวเลยเดือดร้อนเมียเดือดร้อนกินหมดแล้วไม่ได้กินพุงไม่ เคยไม่ด่าว่าเลวแน่นอน นะนี่เจือคงแต่ถ้าศีลหน้าข้อแรกคงถือว่าเป็นศีลที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน6 7 8 9ว่ามนอนตีสูง นอนบนเตียงไหมจิ้มกี่วันตัวเล็กนอนเตียงไหมนอนเตียงเคยด่ามั้งกี่วันคนข้างบ้านด่ามั้งไหมไม่ด่าไม่ว่าจัดเลี้ยวนอนตีสูงคนไหนว่ามั้ง เห็นไหมซีน ห้ามแต่งตัว เครื่องแปลงเครื่องห้อม ซีนข้อต่อไปเนี่ยนะ6 7 8นี่ก็รู้สึกก็ไม่ค่อยแต่งตัวกันแต่จริงมาป้าคนหน้าหนาตั้งสร้างจันมาถึงที่กินจีแต่ว่ากินนี่หน่อยบ้านไปดูแล้ว หน่อยหน่อยไม่ค่อยมา อากงท่ามว่าเปือนดาว่าลื้อเลวแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตา ตาแป้ง เห็นไหมซีน เนี่ยคงไม่พูดอะซีนที่จริงมันจะพิษหรือไม่พิษเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เจตนาด้วย อากงเคยสอนแล้วบอกเรื่องเคยได้ยินมั้ยที่อากงบอกว่านายดำเดินชนนายแดงนายแดงลมคอหักตายถ้าว่านายดำไปนรกอ่ะ นายดำไม่ตั้งใจ นี่ตรงไหนคนไปแค่ได้เสียไหมผู้ยิ่งคนไหนขับรถได้ไหมสติ ขับรถ ได้
ขับได้ตั้งแต่
นี่ต้องมาจิ้มขับรถถูกบอกลื้อไป สายเจียมหนักเจียมกล่าวเจียมก้าวคนตรงนี้ ไปตึ้งจนตายหมดเรื่องมันคนเดียว มันต้องไปนรกอ่ะ บอกลื้อตายหมดเกิดอุบัติเหตุไม่จะเฉงนี่ ยกตัวอย่างนะอย่าตกใจ ไม่ว่าจะคิดคำนี้ เนี่ยกาวคนนี้ตายหมดถ้ามาชิมต้องไปนรกคุ้มน้อยฆ่ามนุษย์ตายกาวคน ไม่ต้องกฎแห่งกรรมเขาไม่เอาเพราะนั่นไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เจตนา แปลว่าศีลนี่มันอยู่ที่เจตนาด้วย มันคลายคลึงเลยกับกฎหมายบ้านเมืองหรือเชื่อคงคลายคลึงแต่ว่าศีลแน่นอนกว่า นะกฎแห่งกรรมยุติธรรมมากกว่า จริงๆพวกลือเคยเจอกงเลยใช่ไหม
ครับ
ชิมเคยเจอกงไหมไม่เคย ตัวเล็ก ไม่เคยเหมือนกัน ตรงนั้นน่าจะเคยเจอกันแล้วนะ
ครับผมที่เจอเมื่อครับผมเคยพาไปหาของให้
แต่ก็บางทีอากง ที่กลางเนี่ยชิม5 ครั้งคงจะได้ยินบ่อยๆอากงพยายามเน้นในลูกหลานเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษทุกครั้งแล้วก็ถูกตำนักซ่านเจ้าไปน้อยพูดกันรุงเคยรุงไหม รุง นะ บางทีร่างทรงในซ้ายอื่นยังไม่รู้ที่ว่าคงประทับทรงรุง นะ แต่คืนนี้ไม่เป็นไรนะยังแต่พวกลือ ถึงเว้นพวกหยุดพิธีกรรมเอาไว้พวกนี้ไปสวรรค์กับพิธีกรรม พูดตรงๆถ้าคนน้อยไม่เข้าใจได้มาคุยกับอากง นะเรื่องพิธีกรรมแล้วอากงบอกว่าสาเหตุอะไรคืออะไรที่ต้องปันนันนี่อากงนี่แกให้ฟัง ที่ลื้อหยุดไปรำไปเรียนไปกันมัน ไม่ใช่ข้องที่ธรรมชาติมาคุยมาถามได้ อากงพูดให้ทุกเรื่องได้เลยนะว่าสาเหตุอะไรต้องปันนันเป็นแบบนี้ นะ แต่ถ้าว่าพิธีที่ถูกต้องจริงๆคืออะไรอีก นะถ้าถือกันในทุกๆในความเป็นทุก
น้ำชาตะแวกงมั่ง
เนี่ย เอายกตัวอย่างแก้ใจนะวันเดียวใช่ไหม
น้ำชา ลุกขึ้นไปท่า
วันเดียวนี่บางทีก็ไม่เท่าใดนะ
เอาน้ำชามาตะแวกงแก้วไป
เพียงแต่ว่าเป็นแซยิดหรือว่ากินเจให้กับกายวันเกิดของศาลเจ้าหรือว่ากินให้กับศาลเจ้า
ลุกขึ้นไปสักคนนะ ลุกขึ้นไปสักคนนะน้ำชา
นะ แต่ถ้าสมมติว่าแก้ใจเก่าเสื่องนะ
น้ำร้อนน้ำชา
ข้องกิวอง9 วัน ก็ลื้อสังเกตได้ดูให้ก็ดีๆ เห็นไหมเขาต้องไปรับพระกิวองก่อน1 วันเห็นไหม ไปตอนเย็น นะเขามีพิธีมากมายกายกองถ้าจะเรียนรู้ ต้องกลับมาถึงศาลเจ้าดวงอาทิตย์ตกดินแล้ว เลี้ยวไฟเก้าดวงราชาธิราชทั้งเก้าจะต้องขึ้นเส้าโกเตงโกนตี 12นะถ้า12ลวงแล้วนี่เขาจะลืมนับว่าเกิดพิธีถือศีลกินเจแล้ว เพราะว่าเขานับตั้งแต่ครึ่งคืนนั้นไปข้องคืนคืนนั้นไปครึ่งคืน ไปเจือกับคืนทุดท้ายที่ลื้อออกจีนั่น เห็นไหมพอลั่งเที่ยงคืนลื้อก็ลงเส้าโกเตง ไปร่วมกัน เป็น9 วัน บางท่านเจ้าไม่เข้าใจนี่มันขึ้นตอนเช้าอีกวันแปลว่ากินเจ8 วันถึง ไม่ใช่9อีกนะ ก็เลยต้องไปรับเจ้าโกน แต่ถ้าว่าท่านเจ้าไม่พรมหรือว่ารวดเร็ว เอาขึ้นเส้าโกเตงในตอนนั้นก็ได้ ในตอนก่อนเที่ยงคืนนั้นบางท่านเจ้าส่วนมากท่านเจ้าเยอะๆเขาก็ขึ้นไปก่อนเพราะว่าร่างตรงมันมานะ มันแออัดก็เลยขึ้นมาจากก่อนตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันหรือตอนเย็นก็ได้ขึ้นมาก่อนก่อนที่ไปดับกาคิวอง เพื่อความสะดวกมาถึงมันสำคัญอยู่ที่ตะเกียง นะก็เรียกว่า สำคัญอยู่ตะเกียงเก้าดวง นี่มันคืนนี้ก็เหมือนกัน พวกลื้อขึ้นเส้าโกเตงเนี่ยคงว่าต้องต้นเช้าเลย เข้าใจไหม ทีนี้ ต้นเช้าใช่ไหม ถ้าลื้อต้องจ่ายคำว่าวันก็ต้องต้นเช้าพรุ่งนี้กินเจ1 วัน เลยแกเคล็ดนิดเดียวว่านั่งเตียงคืนทักเสียนาทีแปลว่าแกเคล็ดว่าขึ้นวันไม่เร็วกินเจครบ1 วัน ให้เข้าใจตรงนี้ว่ากัน ก็เดี๋ยวพูดแบบไม่เข้าใจ ถ้าออกเจก่อนคืนนี้แปลว่ากินเจครึ่งวัน เข้าใจไหม เพราะยังไม่ได้1 วันที่ล่ะ กินตอนเช้า ออกตอนกลางคืนครึ่งวันถ้าลั่งเที่ยงคืนแปลว่าติดของวันนู้นแล้วไหมติดของวันนู้นรวมไปด้วยแปลว่าครึ่งต่อครึ่งได้1 วันเต็ม เหมือนกับการถือศีลกินเจเขาคิดตั้งแต่วันที่นำพระกิวองค์มาขึ้นเส้าโกเตง ก็นับตั้งแต่เที่ยงคืนนั้นโปรดลื้อต้องออกคืนรุดตายคืนที่9ครึ่งคืน เห็นไหมลื้อลงเส้าโกเตงแล้วคืนที่9นั่น ก็ร่วมกับคืนแรกที่ลื้อไปรับพระกิวองค์ที่ทะเล เป็น9พอดี นี่บางท่านเจ้า ลุยกล้วยอย่างแต่นู้น เจ้าเสียงเพียงที่9ติดลุยกล้วยเสร็จแล้ว ที่9 วันเสร็จแล้ว ไม่ทันใด ทำอะไรพิธีนี้ได้หมดแต่ว่าพอไปลงเส้าโกเตงลั่งเที่ยงคืนเดี๋ยวก็ได้เพราะนั้นได้นะ ได้ ถือว่าเส้าโกเตงนี่เป็นหัวใจของการตื้อสิ่งเจ นะทรงปรากิองค์เดี๋ยวอามาสวดมนต์ ลงเส้าเสร็จจบ นั่นแล้วก็ โทษรัฐทหาร ส่งทหารต่างห้าทิศกลับสวรรค์ พอมาพูดเรื่องทหารต่างห้าทิศอีก นะคืนนี้ก็คง บอกเสียก่อนนะถ้ากงประทับทรงห้ามมีข้องเก้า นะที่บอกเรื่องใจคำว่าคุณเก้าก็ว่าไม่ใจคำว่าคุณเก้าใจคำว่าส่งทหารต่างห้าทิศกลับสู่สวงสวรรค์ จะไม่เหมือน ถ้าว่าสาเหตุอะไร ก็คงบอกว่าเทพเทวดาหรือเจือคงไม่ใจเมาเหมือนมู่เหมือนมาแล้วกลับสวรรค์ไม่ใจไม่รู้กลับสวรรค์มากลับนรกกันแน่กินเป็ดกินไก่เหมือนกับพวกพี่พวกเปรตพวกรุ่นกาย กินเหล้า แล้วก็บอกว่าส่งกลับสวรรค์ ถึงอย่างนั้นถ้าเลิกความคำสอนก็คงเจียคงบอกว่าเทพมาจากความเป็นมนุษย์ เนี่ยมันเลิกพเนี่ยเห็นไหมแต่พอเลิกกับบุญ
เอา
จากคุณจากหน้าก็ไปอยู่สวรรค์จากนั้นจากนี้กับเขาด้วยใช่ไหมเราตั้งใจพนันไหม
มาตังกาเลยนี่เอามาตังกาบอกเขาว่าเอามาตังกาเลย
ว่าย้ายไปตกนรกย้ายเกิดมาเป็นสัตว์ให้ได้เป็นมนุษย์ก็อย่างดีถ้าไม่ได้เป็นเทพไม่ได้ไปสวรรค์ให้ได้กลับมาอย่างโลกมนุษย์อากงเชื่อว่าความเข้าใจของพวกลือต้องเป็นแบบนั้นที่นั่นนี่ถ้าว่าเทพคือเคยล่ะที่นั่น ก็คือพวกลือที่อากงพูดเนี่ยเปรตก็คือพวกลือเนี่ยนะคนที่สร้างแต่สิ่งที่ไม่ดีตลอดตัวชีวิต เดี๋ยวคงบอกว่าระหว่างกองบาปกับกองบุญ กองน้อยโตกว่ากัน กองนั้นแหละจะนำพาลือไปสู่ซ้ำปลายยาภพ
ตั้ง นำชาตั้งบนโต๊ะตั้งนำชา
ตั้ง
ตั้งบนโต๊ะเนี่ย
ผมว่าก่อนกินเนี่ยปวดลุงก็ไม่กิน แต่ยกเว้นในกรณีรางนะ
เกลตั้งมาบนโต๊ะเลยตั้งบนโต๊ะ
เป็นสลีดไม่สบาย เพราะว่าคำสอนก็คงว่าทิพย์ก็คืออินทิพย์วิมานทิพย์สู้โลกทิพย์ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนี้ นะที่ลือเห็นกรุงซุนพ้นไม้อะไรปะนี้ เป็นเพียงเครื่องบูชาที่เพื่อความสบายใจก็ได้นึ่งเพื่อความสวยงามก็ได้ที่ถ้ามาม่าลงมากินลองหลาย มาหนังกรดแต่รู้กันเลย
หลวง
ไหว จ่ายเอาเรื่องเกี่ยวกับ ถึงนี้แต่ละตำหนักแต่ละศาลเจ้าที่นอนตั้งกันมีความเชื่อว่าตั้งให้อาจารย์ให้หมาตั้งให้ไล่ อาจารย์นั้นไล่แต่ลือก็มดไล่เหมือนกันนะ มันแจว่าได้บุญอะไรนี่ ไหวตัง10 บาทไปยืมเผือนมาอีก10ก่อน ไม่โพ ก็ตั้งใจว่าปีนี้ทำให้ดีเลยให้ทุ่ง ไม่ใช่ว่าได้บุญเลยเจ้าคง ก็คงเคยพูดถึงขนาดว่าไม่มีธูปเทียน ประทับทรงถ้ามานี่คืนนี้เราไม่มีธูปเลยประทับทรงได้ไม่ได้
ได้ครับ
เพราะว่าประจุดจุดติดประกายใจของเราเนี่ย จุดติดศรัทธาที่ใจของเราไม่ใช่จุดที่เทียนกับธูป ถึงอีจุดธูปจุดเทียนไม่จุดเอาเข้ามาเนี่ยไม่เชื่อผม เพราะว่าเทพกับร่างเหมือนเฮากับตัวอากงบอกแล้วอาจารย์พวกลือมาใจรับจากองค์ลือมาเจอหรือว่าที่จ้ามมาไหม ว่าหนุ่มไกลกันเลยมา มาลือมาเชิญดูมา เพราะเขาอยู่กับลือ ว่าลือธุระปะปังเรื่องอะไรก็แปลว่าไม่รู้ว่า เขาธุระอะไรก็ต้องประทับร่างให้เขา คำว่าเทพไม่นอนไม่รับแน่นอน
ที่เขาว่าเทียนอย่าให้ดับธูปอย่าให้ขาด
ยกเว้นว่าร่างรับอันนั้นไม่ตีตำปลือ เดินไม่ได้
แสดงว่าไม่เกี่ยว
ถ้าเทพไม่รับแน่นอนนะเลือเชื่อกู พวกนี้เป็นร่างไม่เมื่อยหรือว่าไม่ประทับทรงที่
นี่มาตรวจค่ายครับ
อ๋อมากวดค่ายเป็นคนค่ายอ่ะ
ครับ
อายุตาได้เลยตัวเล็ก21 ปีแล้ว ตัวเล็กจริงๆในหยาด แม่ปี นี่นา นากวดค่ายด้วย ค่ายต่างนาต่างล้าน คนนี้ตรวจมาข้าวต่างนักด้านจาก็เราเข้าใจกันเนี่ยนะ ว่าไปห้าจักทิศแล้วตรงง่ายถูกรู้ตรงรำตรงรวยตรงช่วยตรงดีตรงเด่นตรงได้อันนั้นคือความเข้าใจผิด แต่ว่าถ้าไม่ปล่อยนี่ก็ลูกหลานไม่ใช่มานั้น หรือสังเกตตัว นะ ก็แสดงว่าลูกหลานเดียวคงว่าพกพากิเลสไปด้วยส่วนมากไม่ใช่ตั้งใจว่าอีไปรับธรรมะ ฟังธรรมะแล้วมา